ต่อทีเลย
มากินต้นนะเบื่อมากเลย
เฮ้ยลงเลยเหรอ
โอ้โห เอาโอ้เอาโอเค
เฮ้ย
นี่แน่
โอ้โห
โคตรแม่นเลยว่ะ เอาละ
เออ โอ้โหล็อกไม่ได้อะ เต๊ะเต๊ะเต๊ะขึ้นมาไหม โอ้โห
อ่า โอ้ไม่พลาดเลยว่ะ
ผมรู้สึกว่าลูกนี้มันเกลี้ยงมัน นั่นไง
เอาสู้ตายสู้ตายได้ตายจริง
อุ้ย แม่ดีเลย สวยงาม แม่ ยอด ลงไหม แม่ ยอด
เรียบร้อย
โอ้โหคิก
ดูให้จบ process
เฮ้ย เย้ ลงไป เออ
หายไหม
โอ้โห
โอเค
ว้า
เอาไปลงแล้ว
เรียบร้อย เอาลง
เอา
นี่ไง
ออกแล้ว
เฮ้ยลง
เฮ้ย
ยิงหมดเลยว่ะ
โอ้ยสงสัยกาแฟทำให้ใจสั่น นาทีโดนแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เอามันได้แค่นั้น
กักไว้กักไว้เยี่ยม
มันไม่ขึ้น เฮ้ยลง
ลงลง
เฮ้ย คราวนี้ใครตี
ไม่แค่นอนให้เขาอีก โอ้
แล้วเขาไม่ปล่อยแล้วนะ
สวย
บวก2เป็น4นี่ไง นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
โอ้โห
นี่แน่
โอ้โหเอาได้อยู่ได้
เอ้ย เรียบร้อย
เล่นสนุกมาแทงรอยแย่
เดียวกัน ดูตอนนี้ไม่พลาดด้วยเฮ้ย แม่
ดวงแบบนี้
โอ้โหอร่อยชัวร์กินแล้วมากินดำด้วยโอ้โหตายตายตาย เอาเบาเบา อันนี้ใครอ่ะ
มองโดน
โอ้ย
เอาจนได้ เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดเลย โอ้โห
ได้อีกตัวด้วย
แม่
หาก็ลืมแกลงไป
โอ้ยเรียบร้อยเลย
โอเค
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยกลับมากินแดงตรงนี้ได้ด้วย
สุดยอดจริง
ป๊าด โอ้ย
อื้อหือ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
อื้อหือ
โอ้ย
หนึ่งจังหวะ อีกหนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะแล้วก็เหยิน
โอเค
เออเอาเข้าบ้าง
โอเคเอาให้จบ
โอ้โหเดี๋ยวตามไปน้ำเงินก่อนน้ำเงินก่อน
เฮ้ย
เออนั่นแหละติด ลงไหม
ลงเรียบร้อย
ลงไป
ไว้หน้าเราตายเนี่ย
ติด
ดูให้จบ process
เฮ้ยลงลงโอ้โห
ดูให้จบ process
ถูกต้องแล้ว เรียบร้อย ลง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 
เออไปอย่างชั่ว
เอา
เรียบร้อย ไม่มีพลาดอีกไม่ยากนะดัง
สาม
ให้มันจบจบไป
โอ
ให้มันจบจบไป
้ สี่ เรียบ
งั้นนอน ไม่โชว์ กันหนาขนาดนี้ก็เลยเหลือไงแนะนำนั่นไงเห็นป่ะ มุมมันให้เขาไม่ได้ไปมันยังไม่มุมมันยังน้อย
ติดไปติดไป
ไม่พอ
มันซ้ำตลอดเลย
สวย
กินเขียวเอากินนั่นแหละกินนั่นแหละ สวยนะ
สวย
สวย
โอเค
ลงไป
โอเค
โอ้โห
แน่ แม่สวยจริง มันต้องแม่นด้วย
เรียบร้อย
ไม่ใช่ก็กินได้ไงกินเหลืองต่อด้วย กินเหลืองต่อด้วยโอ้ยยังสวย โดนมาแล้ว
อุ้ย
โดนครับโดน เด้งไหม
เห็นไหมเห็นไหม เอาไม่หวาน
วางลูกไป
ได้
เราคิดไม่ดี เยี่ยม โอ้โห เกมนี้ปานงก็
ทำนี่อยู่แล้ว
โอ้โห
สู้ต่อไม่รอแล้วนะสู้ต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหแม่งว่ะ
เฮ้ย
ขอบ้างขอ บ้าง
เดี๋ยวแล้วจ้า
เอาลงไหม
เอาเดี๋ยวแล้วจ้าเอาแม่ง
โอ้โหเห็นแล้ว เฮ้ยเอาเปลี่ยน
ทันแน่
ลง
ลงแล้ว
มันสวยรวย